เตือนภัยสินค้า flex ปลอมกำลังระบาดเหมือนทุกอย่างยกเว้นคุณภาพ เริ่มจากเคสกรองอากาศก่อนนะครับ ดูจากร้านนี้ทั้งวิดีโอ รูปประกอบมันคือของ flex ทั้งหมด สิ่งที่คุณจะได้จากร้านเขานะครับ ก็จะมีแค่กรองกับกล่องน้ำตาลเปล่าๆเลยนะครับ ไม่มีคู่มือ ไม่มีใบรับประกัน ไม่มีกล่อง packaging ใดๆทั้งสิ้นจาก flex กล่องน้ำตาลจะมีบาร์โค้ดตัวหนังสือภาษาจีนชัดเจนนะครับ ซึ่งไม่ใช่ของเราแน่นอน ส่วนบางรีวิวที่คุณเห็นว่ามีกล่องมี packaging มีถุง flex รีวิวพวกนี้เป็นรีวิวที่ดูดมาจากร้านเราทั้งหมดนะครับ ก็เรียกได้ว่าปลอมยันรีวิวไม่มีของจริงเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณไล่ดูดีๆ จะเห็นว่าบางคนที่ได้ไปอ่ะสินค้าไม่ตรงปกแน่นอนครับ ซึ่งไม่เหมือนกับของเราที่มีกล่องมีสติกเกอร์ คู่มือ และที่สำคัญต้องมี คิว อาร์ Code เพื่อสแกนลงทะเบียนรับประกัน สินค้าปลอมราคาจะถูกกว่าอย่างที่เห็นเลยนะครับ แต่คุณก็ตัดสินใจเอาเองว่าคุณภาพที่ได้จะเป็นยังไงในราคาแบบนี้ และนอกจากกรองอากาศแล้วยังมีถังดักไอ flex จะเห็นได้ชัดเลยว่าระบาดหลายร้านมากๆเลย สังเกตกันดีๆทำไมร้านเดียวกันถึงได้ของไม่เหมือนกัน มีหลาย packaging คนนึงได้อีกแบบอีกคนได้อีกแบบ เน้นอีกทีนะครับ ใครจะซื้อเราไม่ได้ห้าม แต่เราต้องมาเตือนด้วยความหวังดี ว่าถ้าคุณซื้อของปลอม เขาไม่ได้มีการทดสอบเหมือนเรา ไม่ได้มีมาตรฐานรองรับ ส่วนสินค้า flex เนี่ย ตัวถังดักไอจะมีเลเซอร์ flex อยู่ด้านบนนะครับ แล้วก็จะมีกล่องคู่มือชัดเจนทุกอย่างในกล่องสำหรับใครที่เจอของปลอมแบบนี้อีก แจ้งเราเข้ามาได้เลยนะครับ